ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมากๆที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ ไลน์ ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต เพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐานอุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิด ทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ คุณผู้ชมคะ ความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ ไม่ใช่นิสัยดัดจริต และไม่ใช่จุดอ่อนที่ต้องกำจัดไปจากชีวิต ตรงกันข้าม ทุกคนควรมีความอ่อนโยนต่อคนใกล้ชิดและผู้อื่น อย่าเขินอายที่จะแสดงความอ่อนโยน เพราะความอ่อนโยนเป็นยาวิเศษที่บำบัดรักษาเยียวยาใจ ฟื้นฟูชีวิตคนได้อย่างอัศจรรย์ กรุณาอย่าฟูมฟักสะสมความก้าวร้าว เพราะความก้าวร้าวคืออาวุธที่ทำร้ายคนอื่นและตัวเอง อาจารย์ขอมอบความอ่อนโยนให้กับทุกคน เปรียบดังสายน้ำลำธารเล็กๆ เย็นฉ่ำชุ่มชื่นใจ ค่อยๆ เอื่อยไหล ลัดเลาะไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด ในตอนนี้ถ้าชีวิตคุณไม่มีความทุกข์ร้อนใดๆ ก็คงมองข้ามและไม่เห็นค่าลำธารสายนี้ แต่หากวันหนึ่งชีวิตคุณเผชิญความเลวร้าย ไม่มีใครเข้าใจคุณและไม่เหลือใคร ขอให้นึกถึงลำธารน้อยๆสายนี้ เสียงอาจารย์จะคอยเป็นเพื่อนคุณผู้ชมในยามขับรถหรือทำงานบ้าน งานอดิเรก หรือในช่วงก่อนนอน ก็จะมีอาจารย์เป็นเพื่อน คอยปลอบใจให้กำลังใจ เสียงอาจารย์จะกล่อมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่าคุณจะหลับในคืนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ราศีเมษ สบายดีไหมคะ ราศีเมษคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะคะ หลายๆเดือนก่อนคุณผู้ชมจะเห็นคลิปวิดีโอเป็นภาพทะเลประกอบเสียงบรรยายความหมายไพ่ แต่พอมาเดือนตุลาคม เห็นอาจารย์เปลี่ยนมานั่งอ่านไพ่แบบนี้ คุณผู้ชมรู้สึกได้ถึงบรรยากาศเดิมๆไหมคะ สาเหตุที่อาจารย์มานั่งอ่านไพ่แบบนี้ เพราะคุณผู้ชมที่มาปรึกษาส่วนตัวมีความคิดเห็นแตกต่างกันค่ะ บางคนก็ชอบคลิปวิดีโอแบบเป็นภาพธรรมชาติประกอบเสียงบรรยาย เพราะอยากฟังคลิปเพลินๆ พร้อมทำกิจกรรมอย่างอื่นไปด้วย เช่นทำงานขับรถประมาณนี้ไม่ต้องพะว้าพะวง ดูภาพหน้าจอ แต่บางคนก็ชอบให้อาจารย์มานั่งอ่านไพ่แบบนี้ เพราะชอบดูภาพบนหน้าไพ่ แล้วก็ลุ้นกับความหมายไพ่ไปทีละใบทีละใบ คุณผู้ชมบอกว่ามันตื่นเต้นดีครับอาจารย์ พอความคิดเห็นเสียงแตกแบบนี้ อาจารย์ก็เลยตัดสินใจทำคลิปวิดีโอสองแบบเลยค่ะ เพื่อความยุติธรรม หนึ่งปีมี สิบสอง เดือน ต่อไปนี้ อาจารย์ก็จะแบ่งทำคลิปเป็นภาพธรรมชาติ ประกอบเสียงบรรยายความหมายไพ่หกเดือน และทำคลิปนั่งอ่านความหมายไพ่แบบนี้ หก เดือน เอาใจคุณผู้ชมทั้งสองกลุ่มเลยค่ะ เอาล่ะ ถึงเวลาฟังเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวเกย์และเลสเบี้ยน ราศีเมษแล้ว เริ่มกันเลยนะคะ ไพ่เกย์ทาโรต์ประจำเดือนตุลาคม ของราศีเมษได้แก่ The Chariot, Nine of Wands, Three of Swords, Man of Coins, Five of Wands, Eight of Cups, Sage of Swords, The Lover, The Hermit, Sage of Cups and Eight of Wands. ราศีเมษคะ ถ้าความรักคุณมีปัญหาว่าด้วยการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก และปล่อยให้สถานการณ์รุนแรงลุกลามบานปลายใหญ่โต จนถึงขั้นบาดหมางใจกัน มองหน้ากันไม่ติด เกลียดขี้หน้ากัน ในตอนนี้ราศีเมษบางคน อาจเว้นระยะห่างในความสัมพันธ์ หรือแยกกันอยู่กับคนรัก และทำให้คุณว้าวุ่นใจค่ะ เพราะแท้จริงแล้ว คุณยังมีสายใยความผูกพัน ยังรัก ยังคิดถึงคนรักอยู่นะคะ ถ้าหากปมประเด็นปัญหาที่ทะเลาะเบาะแว้งกันนั้น เป็นเรื่องราวรักสามเศร้า ก็ยิ่งทำให้คุณทุกข์ใจทวีคูณขึ้นไปอีกค่ะ เพราะในการที่ปล่อยให้สถานการณ์รุนแรงลุกลามบานปลายใหญ่โตจนถึงขั้น เว้นระยะห่างในความสัมพันธ์แยกกันอยู่แบบนี้ ก็ยิ่งเข้าทางมือที่สามเลยนะคะ แล้วก็ทำให้คุณทุกข์ใจว่าจะทำอย่างไร ที่เราจะกลับมาคืนดีกันได้ ไม่มีใครอยากตกอยู่ในสภาพรักสามเศร้าเราสามคนหรอกใช่ไหมคะ เสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ คุณต้องการให้เขาไปจบและสิ้นสุดกับมือที่สาม แต่สถานการณ์ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการ คนรัก ยังไม่สามารถไปจบและสิ้นสุดกับมือที่สาม ก็เลยทำให้คุณไม่พอใจ โกรธโมโหหนักมาก ทะเลาะเบาะแว้งเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต นี่แหละ คุณต้องตกผลึกในใจให้ได้ก่อนว่า แล้วคุณจะเปิดใจ พาตัวเองไปตกอยู่ในความสัมพันธ์ รักสามเศร้า เราสามคนได้ไหม แน่นอนในเวลานี้ อาจารย์ก็เห็นใจชาวราศีเมษนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ ไม่มีใครอยากจะตกอยู่ในสภาพเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันหรอกนะคะ ท่ามกลางความว้าวุ่นใจนี้ ในบางครั้งเราก็มีทัศนคติมุมมองทั้งด้านบวกและด้านลบ สลับเปลี่ยนหมุนเวียน ทำให้เราคิดวกไปวนมา ทัศนคติด้านลบ มักจะมาในตอนที่เรามีความเข้มแข็ง เพราะจะมาช่วยตอกย้ำว่า ดีแล้วในการที่เราตัดสินใจ เว้นระยะห่างในความสัมพันธ์ หรือแยกกันอยู่กับคนรัก เพราะเราต้องการให้เขารู้ว่า เราไม่ต้องการตกอยู่ในสภาพ รักสามเศร้าเราสามคน เราต้องการให้เขาสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป และให้เขาเลือกค่ะ ถ้ามีเราก็ต้องไปจบและสิ้นสุดกับมือที่สาม แต่ถ้าเขาจะเลือกมือที่สาม แน่นอนชีวิตเขาก็จะไม่มีเรา แต่เวลาที่เรามีจิตใจอ่อนแอ นึกถึงสายใยของความผูกพัน ก็ทำให้เราห่วงหาอาทร คิดถึงเขา แล้วก็น้อยใจว่าทำไมเขาไม่แคร์ความรู้สึกของเรา ทำไมเขาไม่รักเรา จึงทำให้คุณว้าวุ่นใจ และพยายามที่จะตกผลึกในใจให้กับตัวเองนะคะ ว่าในตอนนี้ การที่คุณแยกกันอยู่กับคนรัก คุณทำถูกหรือคุณทำผิด ในความสัมพันธ์นั้น เมื่อเวลาที่ ได้มีโอกาสพบเจอกันบ้าง หรือได้พูดคุยกัน ก็มักจะทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆค่ะ เนื่องมาจากว่ามีความคิดเห็นขัดแย้งกัน ดูไพ่ใบนี้นะคะ กีฬาฮอกกี้ ซึ่งเป็นกีฬาที่ปะทะกันอย่างรุนแรง นั่นก็หมายถึงว่า ทัศนคติมุมมองของราศีเมษกับคนรักต่างกันสุดขั้วค่ะ เราไม่พอใจเหตุผลของเขา เขาก็ไม่พอใจเหตุผลของเราค่ะ คุยกันไม่รู้เรื่อง และไม่ลดลาวาศอกให้กันเลยนะคะ จนบางครั้งก็เป็นดังที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ ที่อาจารย์บอกว่า ราศีเมษอาจลั่นวาจากับคนรักว่า ให้เลือกเอาว่าจะเลือกใคร ถ้าคนรักเลือกคุณ เขาก็ต้องไปจบกับมือที่สามให้สิ้นซากให้เด็ดขาด แต่ถ้าเขาเลือกมือที่สาม งั้นคุณก็จะไปค่ะ ดูไพ่ใบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ผู้ชายคนหนึ่ง เขากำลังจะขึ้นเครื่องเดินทาง ไพ่ใบนี้มีความหมายว่า อยู่หรือไปก็มีค่าเท่ากันค่ะ เพราะคิดว่าอยู่ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์อันใดแล้ว สู้ไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า ต่อให้ยังไม่รู้ว่าจะไปไหน แต่ขอไปก่อน ไปจากณจุดจุดนี้ก่อน นี่แหละค่ะ ราศีเมษ ฉะนั้นในความสัมพันธ์ เมื่อคุยกันไม่รู้เรื่อง ทั้งคู่จึงต้องเว้นระยะห่างในความสัมพันธ์ หรือแยกกันอยู่ไปเลย ทั้งๆที่ในใจยังไม่อยากจบและสิ้นสุดความสัมพันธ์นะคะ อาจารย์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาที่ลึกลงไปอีกนะ ไพ่เกทาลอตพูดถึงปมประเด็นปัญหาที่ลึกลงไปอีกก็คือ ระหว่างคนสองคน ไม่ลดลาวาศอกให้กันเลยค่ะ มีทิฐิศักดิ์ศรีอีโก้สูงปี๊ดเลยค่ะ การที่คุณคำนึงถึงศักดิ์ศรีเป็นใหญ่ อาจจะลั่นวาจาเด็ดขาดกับคนรักเลยว่า คุณจะไม่ยอมเป็นเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกัน คุณทำใจไม่ได้ที่ต้องแบ่งปันความรักให้กับคนอื่น อีกทั้งไพ่ The Lover ยังมาอยู่ในตำแหน่งของปัญหา ก็จะหมายถึงว่าต่อให้รักสักแค่ไหน ถ้าหากว่าอยู่โดยไม่มีศักดิ์ศรีไม่เอาค่ะ พร้อมที่จะเอาศักดิ์ศรีกลบความรักลงให้ได้ ในเวลานี้ต้องการมีชีวิตอยู่โดยมีศักดิ์ศรีเป็นใหญ่ค่ะ ศักดิ์ศรีทิฐิอีโก้มากลบความรัก ความต้องการ ความสัมพันธ์ ความผูกพันไว้หมดเลยค่ะ แล้วก็ทำให้ราศีเมษกับคนรักเข้าใจว่าเราเกลียดกันมากในเวลานี้ สุดท้ายราศีเมษ ก็ไม่แปลกนะคะ ที่คุณจะได้ไพ่จำศีล ดูจิตรกรวาดภาพนะคะ ยานอวกาศอยู่นอกโลกค่ะ ไพ่ใบนี้มีความหมายว่า การจำศีล เว้นระยะห่างในความสัมพันธ์แบบไม่มีกำหนดค่ะ ราศีเมษลองเปรียบเทียบ ยานอวกาศอยู่ไกลจากโลกนับเป็นปีแสงเลยนะคะ อุปมาอุปไมยก็เทียบเท่าว่า การเว้นระยะห่างในความสัมพันธ์ หรือการแยกกันอยู่ครั้งนี้ ไม่มีระยะเวลากำหนดค่ะ ไม่ว่าในเวลานี้จะคิดถึง จะโหยหา และมีความรู้สึกต้องการสักแค่ไหน ก็จะกดความรู้สึกทั้งหมดไว้ค่ะ โดยการที่เอาศักดิ์ศรีทิฐิอีโก้ มาตอกย้ำ มาย้ำเตือนว่า ถ้าปมประเด็นปัญหายังไม่ได้แก้ไขให้จบสิ้นสุดลงไป ก็ไม่มีวันที่จะกลับมาญาติดีต่อกันค่ะ เวลานี้นะคะ อย่างดีที่สุด ถ้าคิดถึงกัน ก็จะเป็นเพียงแค่ส่องดูกันตามโซเชียลแอปพลิเคชันค่ะ เพราะว่าคนสองคนเข้าใกล้กันทีไร ทะเลาะกันทุกทีเลยค่ะ เหมือนไพ่ที่จิตรกรวาดภาพเป็นกีฬาฮอกกี้ ดังนั้นชาวราศีเมษคะ ในเวลานี้เมื่อคุณรู้สึกทุกข์ใจ สิ่งเดียวที่คุณใช้เยียวยาจิตใจตัวเองก็คือ เราทำถูกแล้วที่เราถอยห่างออกมาจากเขา เพื่อที่เราไม่ต้องจมปักอยู่กับปัญหา เราไม่ต้องทุกข์ใจ และเราจะได้ไม่เสียศักดิ์ศรี เดี๋ยวให้เทพคิวปิดแนะนำนะคะ ราศีเมษเทพคิวปิดเทพแห่งความรัก มาแนะนำความรักความสัมพันธ์ ให้แก่ชาวเกย์และเลสเบี้ยน ราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้ว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ราศีเมษ Healing Family Issues หมายถึงว่าในเวลานี้ ถ้ายังบาดหมางใจกัน ยังไม่สามารถปรับความเข้าใจกลับมาคืนดีกันได้ก็ขอให้คุณเยียวยาจิตใจนะคะ โดยการที่ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว อยู่กับเพื่อนสนิท อยู่กับคนที่คุณมีความรู้สึกไว้วางใจค่ะ เพื่อให้เขาเยียวยาจิตใจคุณนะคะ ความเจ็บช้ำน้ำใจที่คนรักทำให้คุณเศร้าโศกเสียใจ และถ้าหากว่า วันใดวันหนึ่งที่คุณได้เจอคนรัก ถ้าคุณยังตัดใจหลังลาเลิกลากับเขาไม่ได้จริงๆ อย่าได้ใช้คำพูดก้าวร้าว หยาบคาย ประชดประชัน ขับไสไล่ส่งกับเขานะคะ พูดจาดีๆ เหมือนกับเขาเป็นคนในครอบครัวนะคะ ถามสารทุกข์สุขดิบ คุยเรื่องเฉพาะเราสองคน เคยสังเกตไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคุยกับคนรัก ว่าด้วยเรื่องมือที่สาม กำหนดกฎเกณฑ์ บังคับให้เขาไปเลิกกับมือที่สาม ก็จะทะเลาะกันทุกที แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม คุณคุยกับคนรัก เฉพาะเรื่อง ระหว่างเราสองคน ถามสารทุกข์สุขดิบ ดูแลกัน เหมือนกับเป็นคนในครอบครัว เราจะไม่ทะเลาะกัน เราเข้าใจกัน ฉะนั้น เราต้องซื้อใจเขาด้วยความผูกพันเหมือนคนในครอบครัวนะคะ เอาล่ะราศีเมษ เราจะมาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้าพฤศจิกายน ความรักความสัมพันธ์ของราศีเมษจะเป็นอย่างไรต่อไป เราจะกลับมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ อาจารย์ขอขอบคุณชาวราศีเมษที่ให้ความสนใจ ไว้วางใจในการทำงานของอาจารย์ ติดต่อมาปรึกษาส่วนตัว อาจารย์ดีใจมากที่ได้พูดคุย ได้รู้จักกับคุณผู้ชมทุกคนน่ารักมากๆค่ะ